ด้วยสภาพปัญหาการจราจรติดขัดในเส้นทางจากกรุงเทพมหานครสู่ภาคใต้ ส่งผลให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นอันมาก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี จึงได้สั่งการให้นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เร่งรัดการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งการปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพโครงข่ายถนน และการก่อสร้างทางหลวงสายใหม่ เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกด้านการคมนาคมขนส่งให้พี่น้องประชาชน กรมทางหลวงภายใต้การกำกับของกระทรวงคมนาคม จึงเร่งรัดพัฒนาและปรับปรุงโครงข่ายทางหลวง พร้อมทั้งแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดบนเส้นทางที่ใช้เดินทางสู่ภาคใต้ ให้มีความสะดวก รวดเร็ว คล่องตัว และปลอดภัย ผ่าน หก จังหวัด ได้แก่ กรุงเทพมหานคร นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ราชบุรี และเพชรบุรี เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการเพิ่มประสิทธิภาพโครงข่ายถนน เชื่อมโยงการเดินทางจากภาคกลาง ลงสู่ภาคใต้ของประเทศ ห้า แนวทาง ดังนี้ หนึ่ง แก้ปัญหาทางหลวงหมายเลข สามสิบห้า หรือถนนพระรามสอง ช่วงทางแยกต่างระดับบางขุนเทียน เอกชัย สอง พัฒนาโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง หมายเลข แปดสิบสอง สายบางขุนเทียน บ้านแพ้ว สาม เพิ่มโครงข่ายทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง หมายเลข แปด สายนครปฐม ชะอำ สี่ พัฒนาทางหลวงสายใหม่ เชื่อมต่อสามแยกวังมะนาว บรรจบทางหลวงหมายเลข สามห้าหนึ่งศูนย์ อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี ห้า ปรับปรุงสะพานข้ามแม่น้ำแม่กลอง บนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สี่ หรือสะพานสิริลักษณ์ เร่งรัดปัญหาทางหลวงหมายเลข สามสิบห้า ช่วงทางแยกต่างระดับบางขุนเทียนเอกชัย คลี่คลายปัญหาการจราจรบนถนนพระรามสอง ซึ่งเป็นเส้นทางสายหลักในการเดินทางสู่ภาคใต้ ด้วยการปรับปรุงถนนระดับพื้นดิน ซึ่งได้เริ่มดำเนินการแล้ว ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และดำเนินการก่อสร้างจนใกล้แล้วเสร็จ โดยเริ่มต้นโครงการจากทางแยกต่างระดับบางขุนเทียน ถึงจุดตัดถนนเอกชัย แบ่งการก่อสร้างออกเป็น สาม ตอน รวมระยะทาง สิบเอ็ดจุดเจ็ด กิโลเมตร ซึ่งได้ก่อสร้างตามมาตรฐานชั้นพิเศษ ให้เป็น สิบสี่ ช่องจราจร เพิ่มพื้นผิวจราจร ทั้งขาเข้าและขาออก พัฒนาโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง หมายเลข แปดสิบสอง สายบางขุนเทียน บ้านแพ้ว แก้ไขปัญหาการจราจรติดขัด ช่วงสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีน จังหวัดสมุทรสาคร และเพิ่มประสิทธิภาพโครงข่ายทางหลวงให้สมบูรณ์ ด้วยการเร่งรัดก่อสร้างทางยกระดับข้ามแยกบ้านแพ้ว และก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง ทางยกระดับบนถนนพระรามสอง ช่วงบางขุนเทียนถึงบ้านแพ้ว ซึ่งอยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้างช่วงบางขุนเทียนเอกชัย ระยะทาง สิบ กิโลเมตร ด้วยแหล่งเงินงบประมาณ และจะเริ่มดำเนินการก่อสร้างช่วงเอกชัยบ้านแพ้ว อีก สิบหก กิโลเมตร โดยใช้แหล่งเงินทุนค่าธรรมเนียมผ่านทาง รูปแบบก่อสร้างเป็นมอเตอร์เวย์ทางยกระดับบนถนนพระรามสอง เชื่อมต่อกับโครงการทางพิเศษ สายพระรามสาม ดาวคะนอง วงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตก ขนาด หก ช่องจราจร เป็นระบบการเก็บค่าผ่านทางที่ใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ระบบ M-Flow วงเงินลงทุนรวมกว่า สามหมื่น ล้านบาท โดยช่วงบางขุนเทียนเอกชัย จะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และคาดว่าจะแล้วเสร็จทั้งหมดถึงบ้านแพ้วภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข แปด สายนครปฐมชะอำ เพิ่มโครงข่ายการเดินทางที่สะดวกปลอดภัยทันสมัยเพื่อประชาชน ด้วยการเดินหน้าพัฒนาโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข แปด สายนครปฐมชะอำ เส้นทางแหล่งรวมอุตสาหกรรม เกษตรกรรม และแหล่งท่องเที่ยว โดยมีจุดเริ่มต้นโครงการบริเวณชุมทางต่างระดับนครชัยศรี ซึ่งเชื่อมต่อโดยตรงกับทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง สายบางใหญ่กาญจนบุรี เส้นทางมุ่งหน้าลงใต้ ถึงทางแยกต่างระดับท่ายาง ระยะทาง หนึ่งร้อยเก้า กิโลเมตร มีรูปแบบก่อสร้างเป็นมอเตอร์เวย์ขนาด สี่ ช่องจราจร และมีด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางจำนวน เก้า แห่ง โดยใช้เทคโนโลยี เอ ไอ แบบระบบ M-Flow พร้อมมีที่พักริมทาง Rest Area จำนวน ห้า แห่ง วงเงินลงทุนทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้านบาท ขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาขออนุมัติโครงการในรูปแบบ พี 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 และมีแผนดำเนินงานก่อสร้างระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการทางหลวงแนวใหม่ เชื่อมต่อสามแยกวังมะนาว บรรจบทางหลวงหมายเลข สามห้าหนึ่งศูนย์ อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี เดินหน้าพัฒนาทางหลวงสายใหม่ เชื่อมต่อสามแยกวังมะนาว ถึงเส้นทางบรรจบทางหลวงหมายเลข สามห้าหนึ่งศูนย์ ให้เป็นเส้นทางสายใหม่ในการคมนาคมขนส่งลงสู่ภาคใต้อีกเส้นทางหนึ่ง ลดการคับคั่ง และแก้ปัญหาจราจรบริเวณแยกวังมะนาว โดยมีจุดเริ่มต้นโครงการบริเวณสามแยกวังมะนาว ถึงอำเภอหนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรี รวมระยะทาง สามสิบหกจุดแปด กิโลเมตร แบ่งช่วงดำเนินการเป็น สาม ตอน ดังนี้ ตอนที่ หนึ่ง ช่วงสามแยกวังมะนาว บ้านหนองลังกา ระยะทาง สิบสี่จุดแปด กิโลเมตร ก่อสร้างเป็นทางแนวใหม่ ขนาด สี่ ช่องจราจร รวมทางแยกต่างระดับ ตอนที่ สอง ช่วงบ้านหนองลังกา บ้านห้วยศาลา ระยะทาง เจ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตร ตามแนวทางหลวงหมายเลข สามสองศูนย์หก ขยายเป็น สี่ ช่องจราจร ตอนที่ สาม ช่วงบ้านห้วยศาลา สี่แยกเข้าอำเภอหนองหญ้าปล้อง บ้านจะโปรง ระยะทาง สิบสี่จุดเก้า กิโลเมตร ตามแนวทางหลวงหมายเลข สามห้าหนึ่งศูนย์ ขยายเป็น สี่ ช่องจราจร งบประมาณก่อสร้างทั้งสิ้น ส องพันหกร้อยห้าสิบ ล้านบาท ขณะนี้ได้รับงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อทบทวนการศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม หรือ อี ไอ เอ และออกแบบรายละเอียดงบประมาณก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และพร้อมเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปรับปรุงสะพานข้ามแม่น้ำแม่กลองบนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสี่ สะพานสิริลักษณ์ อำนวยความสะดวกเพิ่มความปลอดภัยการเดินทางด้วยการเดินหน้างานก่อสร้างและปรับปรุงสะพานข้ามแม่น้ำแม่กลองบนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสี่หรือสะพานสิริลักษณ์เนื่องด้วยปัจจุบันสะพานเดิมมีอายุการใช้งานมาแล้วประมาณ หกสิบห้า ปี มีสภาพทรุดโทรมและไม่สามารถรองรับปริมาณจราจรรถยนต์ที่เพิ่มมากขึ้นซึ่งเกิดจากจราจรที่หนาแน่นและติดขัดดังนั้นจึงต้องปรับปรุงสะพานข้ามเพื่อช่วยบรรเทาปัญหาดังกล่าวและทำให้ประชาชนใช้เดินทางได้อย่างสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นจากเดิมเป็นสะพานคอนกรีตข้ามแม่น้ำแบบสะพานคู่กว้างข้างละสองช่องจราจรความยาวรวมข้างละสองร้อยเจ็ดสิบหกเมตรและเนื่องจากตั้งอยู่ใกล้โบราณสถานจึงทำให้ต้องศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ อี ไอ เอ พร้อมออกแบบรายละเอียดเป็นสะพานข้างละสามช่องจราจรซึ่งกรมทางหลวงได้รับงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และดำเนินงานก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งบประมาณการก่อสร้างและปรับปรุง เจ็ดร้อย ล้านบาท เมื่อโครงการก่อสร้างแล้วเสร็จทั้งหมดจะช่วยแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดรองรับปริมาณรถที่เพิ่มสูงขึ้นเชื่อมโยงระหว่างพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลกับพื้นที่ภาคใต้อีกทั้งยังช่วยประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายทำให้การเดินทางสู่ภาคใต้สะดวกรวดเร็วและปลอดภัยยิ่งขึ้นส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนในภูมิภาคและประเทศไทยให้มีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน